ฮัลโหล เสริฐบ่ ยาย ยาย เออ อยู่อันชื่อร้านยายแมวนี่ละ เอ้า ซอยเฮือนจำปีนี่แหม เออ เลยเข้ามาจักหน่อยหม่องโค้งหั่น นี่นะ หน้าร้านยายแมวนี่นะ ห่วย เออ เออ เอา พัดวางแล้ว
เอายาย ยายคุยกับผู้ใด
โอ้ย คุยกับตาเสริฐ
โทรหาเอาเสริฐเฮ็ดหยัง
ยายว่าสิไปศูนย์บุญมาฟาสโกซั่นเด้เดี๋ยวนี้
สิไปซื้ออีหยังก่อ
สิไปซื้อฟาสโก ข้าวอยู่นานั่นกำลังเขียวงาม ยายว่าสิมาจ้างเขาสีดให้
สิไปเองเฮ็ดหยัง ยายจง คือบ่โทรสั่งเอา 0856471234 เพิ่นมาส่งฮอดบ้าน ฝนสิตกฟ้าสิลงแล้ว โทรสั่งเอายาย
ยายก็ฮู้อยู่ว่าเขามาส่งฮอดบ้านนั่น แต่ว่ายายสิไปธุระอื่นนำ ก็เลยสิไปเองซั่นดอก
โอ้ เออ ให้หนูไปนำเด้อซะ
เอ้า ตัวสิไปหยัง
ไปซื้อเลอฟ้า
นั่น สะพอเพิ่นสวยอ่องตอง บ่ได้แท้เพิ่นกินเลอฟ้าประจำเนาะ
จ้า เบิดปุ๊บไปซื้อปั๊บ
เพื่อนน่ะ <laughs> สะพอแก้มแดงอ่องตองเป็นตาฮักตาฮัก <laughs> ได้ ไปนำกันเฮา
เออ ยาย บุญมาฟาสโกนี่ใช้ดีบ่
ใช้ดีคักจำปีเอ้ย เดี๋ยวนี้เพิ่นมีมิกฟอร์ดพร้อม แก้พวกฮากเน่า พวกพืชทางใบ
ใช้ทั้งสองอย่างพุ้นน่ะ
แม่น
เอ้า ยายจง หั้นเด้ สามล้อเอาเสริฐมาแล้ว
เอ้า
อ่ะ มาถึงแล้ว ยายจง ไป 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 ไป
เอ้า ไปไส
ถ่าโดนบ่
ว้าย เหี่ยแตกเหี่ยแตนอยู่นี่
ว้าย เออ ไป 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 ขึ้นรถ ขึ้นรถเนี่ย
เอ้า ไปหยัง
เอ้า เจ้าว่าเจ้าสิไปไสซั่น
ข้อยสิไปศูนย์บุญมาพันดวง
เออ ก็ถืกแล้ว ก็ไปฟ้าวไป ฝนสิตกแล้วนี่นะ
บ่
เนี่ย แล้วเจ้าโทรบอกข่อยเฮ็ดหยังซั่น
เอ้า ข้อยสิโทรบอกเจ้าว่าคันรถบัสมาน่ะ โทรบอกข่อยแน่ ข้อยสิไปรถบัส
เอ้า ตกลงบ่ไปนำข่อยแม่นบ่นี่
บ่ ข้อยสิบอกเจ้าว่าโทรมาบอกแน่ คันรถบัสมานั่น เจ้าผัดวางสายก่อนเนาะ ทีหลังนั่น โทรศัพท์นั่น เว้าให้มันรู้เรื่องซะก่อนจั่งวาง
เนี่ย แสดงว่าข่อยมาฟ้าวตัวนี่
เออ ข้อยสิไปรถบัส
บ่ไปอีหลีแม่นบ่
เออ ข้อยบ่ไปสามล้อ
เออ ถ่าอยู่นี่ละซั่น เอ้า กูขับตัวนี่ ลืม
เออ อย่าลืมเด้อ คันรถบัสมาน่ะ โทรมาบอกข่อยแน่
เออ ถ่าอยู่หั่นละ ถ่าฮอดมื้อเช้าพุ้นละเด้อ
เอา เธอมาบอกเลยเด้อ
ยาย
เออ ถ่าอยู่หั่นล่ะเด้อ
เจ้าคือบ่ไปพร้อมลาว ไปถ่าเอาคิวแหม
แม่นเด้อล่ะเนาะ สามล้อ คือบ่ไปพร้อมสามล้อซั่นน่ะ สามล้อ สามล้อ โอ้ย แม่นกูโง่หรือกูฉลาดวะ ไปแล้ว